อันดับที่หนึ่งนาตาลีณัฐทินีนักแสดงและเป็นถึงลูกสาวของดอกเตอร์ประทีปเจียรวนนท์มีศักดิ์เป็นหลานทายาทตระกูลเจียรวนนท์อาณาจักรซีพีตระกูลที่ร่ำรวยที่สุดในประเทศไทยจบปริญญาโปรไฟล์นักเรียนนอกถึงจะเป็นทายาทตระกูลดังแต่ก็มีสายงานในวงการบันเทิงสวยและรวยมากเลยจริงๆ นั้นก็ได้แต่งงานและจดทะเบียนสมรสมาจนตอนนี้ก็ล่วงเข้าไปปีที่หกแล้ว และล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าหกห้า ซึ่งตรงกับวันครบรอบพอดีศรีริต้าก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวบนอินสตาแกรมลงคลิปสามีหนุ่มกรจัดเซอร์ไพรส์ให้กับตนเองด้วยกุหลาบสีขาวช่อโตแถมยังมีผู้ช่วยจิ๋วที่น่ารักที่สุดในโลกอย่างน้องกวินบุตรชายของสุดที่รักศรีริต้ามาช่วย คุณพ่อเข็นรถเข็นเซอร์ไพรส์อีกด้วยทำเอาศรีริต้าถึงกับยิ้มไม่หุบกันเลยทีเดียว ซึ่งไม่เพียงเท่านั้นนอกจากเป็นแฮปปี้กับชีวิตรักแล้วศรีริต้าก็ยังใจดีขอส่งต่อความรักดีๆนี้ออกไปโดยเธอได้เก็บกุหลาบดอกหนึ่งจากช่อดอกไม้ช่อโตที่สามีให้ไว้กับตนเองและไม่ลืมส่งต่อความรักให้กับประชาชนคนอื่นๆด้วยการมอบดอกกุหลาบให้กับประชาชนที่สัญจรบนท้องถนนคนละ หนึ่ง ดอกซึ่งเปรียบเสมือนการส่งต่อความรักดีๆให้กับทุกคนนั่นเองน่ารักมากๆเลยนะคะเนี่ยสาวศรีริต้า